กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับจากช่องทาง YouTube นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่มาจะมาสอนนะครับในเรื่องของการรีด damage นะครับทำยังไงให้ skill ของเราเนี่ยมันรุนแรงที่สุดนะเท่าที่จะทำได้นะครับโดยหลักการเนี่ยง่ายๆนะครับมันจะเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับผมก็คือ เคยสงสัยไหมว่าอย่างเช่นของพี่มาร์ทเนี่ยพี่มาร์ทผมอ่ะอยากใช้ Archmage ก็คือ skill จอมเวทเนี่ยพร้อมกับ skill blink อ่ะพี่แต่ว่ามันใช้ไม่ได้พี่เพราะอะไรเพราะว่าตอนเนี้ยพลังวิญญาณผมไม่พอพี่พลังวิญญาณผมอะในเกมมันให้มา100สิ่งแรกที่เราจะทำเนี่ยปกติทั่วไปอะคนทั่วไปก็จะบอกว่าเอางี้น้องน้องก็ไปหาพลังวิญญาณมาใช้สิซึ่งเราก็จะใส่พลังวิญญาณเป็นมือที่2ใช่ไหมครับทีนี้โอเคเราก็สามารถ blink ได้นู่นนี่นั่นได้อย่างเช่นของพี่มาร์ทอันนี้สาธิตให้ดูก็คือจะใส่เป็นกระบองที่บวกพลังวิญญาณนะครับแต่สำคัญน่ะไอ้กระบองพวกเนี้ยมันไม่ได้ช่วยให้ตัว Sorcerer หรือ Sorceress ของเราเก่งขึ้น นึกออกไหมพี่มาร์ทมี trick มาให้ครับว่าทำยังไงให้เราสามารถใช้ตัว Archmage กับไอตัว blink เนี่ย ใช้คู่กันได้โดยที่คาถาหลักของเราอ่ะมันยังอยู่ นะครับโดยที่เรายังแบบเวลายิง skill เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะมันไม่จะเป็นอย่างนี้แชทก็คือวิธีการทำเนี่ยอย่างเช่นดูตอนเนี้ยเราถือตัว พลังวิญญาณ100อยู่ใช่ไหมครับในมือแรกแล้วก็มือที่2เนี่ยเราถือเป็นตัว scepter อยู่ประมาณนี้ละกันนะครับหลักการมันเนาะอันนี้คือถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนเราจะแนะนำแบบนี้ก็คือใส่อะไรก็ได้ที่มันมีพลังวิญญาณอยู่ในมือที่2ก็ได้แต่มันจะมีวิธีแบบนี้ครับก็คือเราสามารถใส่ตัวคาถาของเราหรืออะไรก็ได้ที่มันไม่ต้องมีพลังวิญญาณนะครับซึ่งพอใส่แบบนี้ปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าพลังวิญญาณพี่มาร์ทก็ยังเหลือ101เหมือนเดิมถูกปะ max ของมันยังมี101เหมือนเดิมและก้าวพริบตาเนี่ยมันไม่สามารถใช้พร้อมจอมเวทได้นะครับก้าวพริบตาเนี่ยไม่สามารถใช้พร้อมจอมเวทได้วิธีการใช้เนี่ยเกมนี้มันจะมี trick เล็กๆอยู่นิดนึงครับก็คืออย่างเช่น skill จอมเวทเนี่ย ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราจะให้มัน active เฉพาะมือหนึ่งก็คือเมื่อเรายิงเวทเนี่ยให้เราติดจอมเวทด้วยเรากดตรงนี้นะครับมันจะเป็นการเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้จอมเวทเนี่ยหรือเวทจอมเวทเนี่ยมันจะหยิบ item ชุดที่1เซตที่1ของเราออกมาแล้วอย่างเช่นก้าวพริบตาเนี่ยเรารู้แล้วว่าโอเคก้าวพริบตาเนี่ยมันจะเป็นช่องที่2ใช่ไหมครับแล้วก็สำคัญคือไอ้จอมเวทเนี่ยห้ามติ๊กช่องที่2หลักการมันจะเป็นอย่างนี้แชทก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่มาใช้จอมเวทเนี่ยก็คือมือที่1ใช่ไหมและสมมุติว่าเราเปลี่ยนปุ๊บ เป็นมือที่2ปุ๊บเราจะ blink ได้แบบนี้ใช่ไหมฮะทีนี้ความสำคัญของมันก็คือพอเรา blink มาเสร็จปุ๊บอะ แล้วเวลาเราจะยิงอะมันกลายเป็นว่า damage ของเราอะพี่มันหายไปเนี่ย damage ผมหายไปเหลือแค่1,700เองพี่เห็นปะ เนี่ย damage มันก็เบาพี่ทำให้แบบบางทีอ่ะมันวุ่นวายมากก็คือสับมือปุ๊บ blink เสร็จต้องเปลี่ยนกลับมาแล้วยิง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 ใช่ไหมฮะยิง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 มันสามารถทำได้ง่ายๆแบบนี้ครับก็คือเราสามารถที่จะตั้ง skill ทุกอันเนี่ยให้เป็นคีย์ลัดโดยถ้าเกิดพี่มาแนะนำนะครับแนะนำอย่างนี้ก็คือเราสามารถที่จะตั้งอย่างเช่นลูกแก้ววิญญาณเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันอ่ะเป็น skill สำหรับ damage นะครับเราจะแยกออกเป็น2เซตก็คือเซตแรกเนี่ย weapon set 1เป็น item สำหรับ damage เป็นอะไรก็ได้ที่จะใส่ damage ใส่ศัตรูนะครับส่วนไอ ตัวเซต2เนี่ยจะเป็นเซตอะไรก็ได้ที่เราติด debuff อย่างเช่นอันนี้ตัวกำแพงไฟกำแพงไฟเราใส่เป็นเซต1เพราะมันเป็นสกิลโจมตี ตัวนำไฟฟ้าเนี่ยเป็น debuff ใช่ไหมครับพี่จะใส่เป็นเซต2มรสุมมานาใช้ตอนเซต1ก็ได้นะครับกำแพงน้ำแข็งใส่เป็นเซต1นะครับประกายสายฟ้าเราใส่เป็นเซต1ทั้งหมด เมื่อเราตั้งตรงนี้เสร็จเนี่ยมันจะประมาณนี้ครับก็คือสมมุติว่าพี่มาร์กด M4 ก็คือตัวประจุไฟฟ้าใช่ไหมครับพอกดเสร็จปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้แชทกดปุ๊บเห็นไหมมือมันจะเปลี่ยนทันที แล้วเราจะ blink ได้ แล้วพอเราคลิกซ้ายยิงต่อ มันจะเปลี่ยนกลับมาเป็นไอเทมมือหนึ่งของเรา ก็คือ weapon set มือหนึ่ง ประมาณนี้ครับ มันทำให้เราสามารถที่จะแยกเซตได้ระหว่าง เวลาเราเล่นเนี่ย เราอาจจะตั้งว่าโอเค ไอตัวเซต2เนี่ยเป็นเซตไล่เร็ว ไม่ได้เน้น damage ก็คือเน้นไล่เร็ว เน้น spell cast เน้นอะไรหลาย ๆ อย่าง เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นมือหนึ่งก็คือมันจะประมาณนี้ครับ ยิงเสร็จปุ๊บ blink แล้วยิงต่อ เห็นปะ อันเนี้ยตัวเกมมันจะเปลี่ยนเป็นไอเทม weapon set 2แล้วเปลี่ยนกลับมาเป็นเซต1เมื่อพี่มากดคลิกซ้ายแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แต่ว่า ความเจ๋งของการทำ weapon set เนี่ยหรือไอตัว swap tech เนี่ยข้อดีของมันอีกอย่างคือมันสามารถทำแบบนี้ได้ครับ อันนี้พี่มาขออนุญาตปิดกล้องนะครับ หลายๆคนนะอาจจะเคยเห็นสตรีมเมอร์บางท่านนะครับ เวลาเขาเล่นเนี่ยเฮ้ยทำไมมันจะมีเราไปดูผังสกิลเขาอะผังเขามีสีขาว อันนี้เป็นปกติ แต่บางคนน่ะผังสกิลเขามีสีเป็นเหมือนส้มๆแดงๆเหมือนของพี่มาร์ทอะแล้วเขาก็มีผังสกิลสีเขียวอะตรงเนี้ยนะครับมันเป็นการเซต passive skill สำหรับชุดอาวุธที่ 1 และชุดอาวุธที่ 2 โดยมันจะดูจากตรงนี้ โดยมันจะดูจากตรงนี้นะครับ วิธีการเซตมันจะประมาณนี้ครับแชทสมมุติว่า พี่มาร์ทไปรี passive คืน ซึ่งอันเนี้ยแนะนำว่าใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับแล้วจะทำ swap tech อ่ะแนะนำว่าให้ดึงกลับมาอย่างน้อยเนี่ย 20 แต้มถึง 24 แต้ม มันจะเซตได้ทั้งหมดนะครับสมมตินะ ฝั่งสีส้มพี่มาร์ทเป็นสกิลนี้ พี่มาร์ท refund คืนก่อนเลย พอรีฝั่งสีส้มเสร็จต้องมารีฝั่งสีเขียวด้วยนะครับ อ่ะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมแล้วเราบอกว่าเมื่อพี่มาใช้ weapon set 1เนี่ยพี่มาบอกว่าพี่มาอยากได้ damage ว่ะทำยังไงวะ เราจะเน้น damage เราจะไม่เน้น debuff เลยให้เรากดตรงนี้ครับ กดปึ้งเข้าไปพอกดเสร็จปุ๊บเรากลับมาที่สกิลของเรา กดอัพไปหนึ่งทีนะครับแล้วกดยืนยันการอัพแต้ม เช่นเดียวกันพี่มาร์ทบอกว่าสกิลที่2เนี่ยฉันเน้น debuff อะไรก็ได้ให้มันปล่อย debuff ลงพื้น เรากดอันนี้ป๊าบขึ้นมา แล้วอัพต่อแบบนี้ ตึง meaning ของมันคืออะไรก็คือตอนนี้พี่มาใช้ไอเทม weapon set ที่ 1 อยู่ใช่ไหมครับ ใช้ weapon set ที่ 1 อยู่นะก็คือคลิกซ้าย ผังสกิลจะประมาณนี้นะครับแชทดูเร็วๆแล้วกันเนาะผังสกิลจะประมาณนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มาร์กดเปลี่ยนปึ้ง ผังสกิลจะเปลี่ยนกลับมาเป็น debuff แทน อะไรก็ได้ที่เพิ่มเติมในการ debuff เข้าใจไหมฮะ มันจะเปลี่ยนมาเป็นมือนี้แทน ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปลองใช้ดูซึ่งจะแนะนำว่าวิธีการรีด damage เนี่ยที่ดีที่สุดนะครับ weapon set 1สำหรับการทำ damage ก็ได้คิดง่ายๆนะครับ weapon set 2เนี่ยสำหรับการทำ debuff สำหรับการ buff ตัวเราหรืออะไรก็ได้ให้มันเกิดผลให้ได้อยู่นานที่สุด ส่งผลให้คู่ต่อฝ่ายศัตรูเนี่ยอ่อนแอให้ได้มากที่สุดประมาณนี้นะครับเอาไปลองเซตกันดู มันช่วยได้ เพราะว่ามันจะทำให้ debuff ของเราอ่ะมันไปได้สุดทาง แล้วก็ damage ของเราไปได้สุดทางเหมือนกันนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์หรือเปล่านะแต่คิดว่าหลายๆ คนไม่รู้นะครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่า swap tech นะ ซึ่งยังไม่ค่อยเห็น คนไทยเขาสอนกันนะยังไงในวันนี้พี่มาก็ถือว่ามาบอกเล่าแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ละกันนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ